เส้นนี้นานมากนะคะที่จะได้ผ่านมาเส้นนี้ หลังจากที่มีสี่เลนเราก็ไปเที่ยวที่สี่เลนค่ะ วันนี้ที่มาเส้นนี้เพราะว่านำจักรยานหลานมาซ่อม เลยผ่านมาเส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่ก็แปลกตาบางพื้นที่นะคะ แต่ก่อนเส้นนี้เราจะเที่ยวประจำนะคะ เวลาทำงาน ก็จะเที่ยวเส้นนี้ประจำค่ะ
สมเด็จมุกดาหาร
เส้นนี้เป็นเส้นสมเด็จมุกดาหารนะคะ เส้นที่เราเที่ยวประจำสมัยเมื่อทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เกษียณมา สามสี่ ปีแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้เที่ยว จะไปเที่ยวเส้นสี่เลนเยอะกว่านะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ครึ้มๆค่ะ เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตก เดินทางวันหยุดนะคะ เป็นลักษณะนี้